ดเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักดูดิ มันเป็นโปรอะไร โปร
ปาระเบิดก่อน อืม
เนี่ย ระเบิดอะไรนะ
ระเบิดแก๊สอะ
มันอยู่ที่ระเบิดใช่ไหม หรือว่ามันเป็นโปร
โประเบิด
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายกันผมเข้าไปยิงแกเอง
เออเออ เออ
เฮ้ยพี่ผมปา
ก็ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยยืนรวมกันอยู่เฉยๆเราเรายืนรวมกันอยู่เฉยๆเลย
เออผมได้ปาระเบิดหลายๆตัวเนาะ
เนี่ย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 
Win.